พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะถ่ายทำในเรื่องของการทาสีตะกร้านะคะ ช่องคุณครูอำพันธ์กับคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ คุณพ่อขาทาได้เลยค่ะ ต้องสวมแมสนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นสีด้วยนะคะ save ตัวเองค่ะ คุณพ่อทาสีได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทาสีตะกร้านะคะ โดยคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ คุณพ่อครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ การทาสีตะกร้านะคะ เราจะทาที่บริเวณขอบปากก่อน นะขอบตะกร้าก่อน นะคะ ทาสีเพื่อที่จะให้ตะกร้ามีสีสวยงามนะคะ มีสีสวยงาม ตะกร้าสีสวยงามนะคะ แล้วก็มอดไม่กัดด้วยนะคะ สถานที่ถ่ายทำนะคะ ที่เถียงนาครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ เถียงนาน้อยนะคะ แบบธรรมชาติเลยนะคะ เถียงนาเป็นธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติค่ะ เริ่มสวยงามแล้วนะคะ เริ่มสวยงามแล้ว ช่องนี้นะคะเป็นช่องครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ และคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ การจักสานตะกร้านะคะ แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ โดยครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ก็จะได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ คุณครูคำพันธ์ก็ไม่ได้สอนเก่งมากมายนะคะ แต่ก็มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ สื่อนวัตกรรมต่างๆนะคะ เพื่อจะให้ข้าราชการครูนะคะนำไปประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การสอนนะคะ แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นท่านก็มีความตั้งใจเหมือนกันนะคะ ที่จะถ่ายทอดสืบสานภูมิปัญญาไทยนะคะ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าผู้เข้ามาเยี่ยมชมนะได้นำไปประยุกต์ใช้นะคะในเกี่ยวกับงานฝีมืองานอาชีพนะคะ งานอาชีพ การจักสานตะกร้านะคะ ก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ เป็นอาชีพสุจริต ถือว่าเป็นอาชีพที่เป็นการสืบสานภูมิปัญญาไทยนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะที่ใช้ความ มานะพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการจักสานแล้วก็ การสานด้วยความประณีตนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ตะกร้าที่สวยงามนะคะ เพื่อให้ได้ตะกร้าที่สวยงาม ก็จะถ่ายทำให้ดูนะคะ ในเรื่องของการทาสีตะกร้านะคะ เห็นคุณพ่อทาแล้วก็ทาไม่ยากนะคะ ทาไม่ยาก เพราะว่าสีน่าจะมีคุณภาพดีนะคะ สีเหลืองทอง สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลืองสวยเลยนะคะ ทาสีทั้งด้านในด้านนอกนะคะ ทาหลายๆรอบนะคะ พ่อทาหลายๆรอบ นะเพื่อให้ตะกร้าของเราออกมาสวยงามนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย ทิวทัศน์ก็สวยงามนะคะ โดยเฉพาะตรงที่เถียงนาน้อยตรงนี้นะคะ เย็นสบายครูพันธ์ชื่นชอบมากเลยนะคะ ดูสิคะก้อนเมฆสวย สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศภูเลนคา สวยมากเลยนะคะ สวยมาก นะต้นมันสำปะหลังกำลังเกิดนะคะ ที่ตะวันออกนี่ก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังโคมพันตุลากันนะคะ ก็ยังไม่เกิดนะคะมีเกิดเป็นบางต้น นะคะ ทิศใต้ก็จะเป็นไร่อ้อย ไร่อ้อย ตัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ คุณพ่อทาสีตะกร้านะคะ ทาสวยงามมากเลยนะคะ ทาตรงรวงมันด้วย รวงตะกร้า ทารวงตะกร้าด้วย สวยงาม ทาด้วยความชำนาญนะคะ ทาด้วยความชำนาญ สวยมากเลยค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะวันนี้ อุปกรณ์ในการทาสีนะคะ ก็จะมีแปรงแล้วก็มี แมส แล้วก็จะมีถุงมือนะคะ ถุงมือ ตะกร้า5ใบตั้งที่ตั้งอยู่ตรงนั้นก็คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบนี้ก็จะเป็นใบที่6นะคะ แล้วก็อยู่ด้านหลังก็กำลังขึ้นรูปนะ ขึ้นรูป ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทาสีก็ทาแป๊บเดียวเสร็จ คุณพ่อคะทาให้หมดเลยค่ะ ทาให้เข้มๆ สวยมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยเลย สีนี้ก็จะแห้งเร็วด้วยนะคะ สีแห้งเร็ว ก็ต้องขอบคุณ FC เป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูคำพันธ์ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ที่จะได้สรรสร้างคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีคุณค่านะที่มีประโยชน์ต่อ ผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับผู้ชมอาจจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ นำไปจักสานนะไปเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุกขั้นตอนนะคะ ทุกขั้นตอนก็จะนำเสนอให้กับผู้ชมได้ดูนะคะ ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ผู้ชม ที่ทรงอันมีคุณค่านะคะ ทรงเกียรตินะคะ ที่เข้าร่วมที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามช่องครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณผู้ มีอุปการะคุณเลยนะคะ ที่ท่านให้เกียรติ กับช่องของคุณครูคำพันธ์ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน นะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวนั่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวตั้งให้ถ่ายให้ FC ดูค่ะ
เสร็จแล้ว
ถ่ายให้ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ คุณพ่อขาถอดแมสด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยถอดแมส ถอดแมสด้วยค่ะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก เห็นไหมคะเนี่ย พ่อโชว์อีกครั้งหนึ่งค่ะ พ่อขาโชว์อีกครั้งหนึ่งโชว์ตั้ง โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอด อันนี้คือผลงานของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ทาสีตะกร้าได้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ตั้งไว้เลยค่ะ คุณพ่อขาขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อขาขอบคุณ FC ด้วยค่ะ พบกันอีกครั้งต่อไปคัลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีคร บ
กับคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ แล้วก็คุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ